สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเรื่องอะไรที่สำคัญสำหรับเขาตอนนี้ และเขาคิดยังไงกับคุณ โอเค เอ่อ ขอดูหน่อยนะว่าเขาเจอปัญหาอะไรบ้าง เท่าที่ดูเนี่ยมันเหมือนกับ เขากำลัง เขากำลัง ติด ติดขัด ติดขัดปัญหาอะไรบางอย่าง อ่ะหนึ่ง หนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยอ่ะ มีเรื่องของการ เอ่อ ทรยศหักหลังหรือการหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าหนักหน่อยก็อาจจะเป็นในเชิงของแบบ อาจจะมี มีความเกี่ยวข้องกับกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย เออ เช่น เช่นว่า เออ สมมุตินะ ยกตัวอย่างอ่ะ อย่างเช่นแบบ อ่ะ ซื้อขาย ซื้อขายบ้าน ซื้อขายที่ดิน แต่ว่าคนขายไม่โปร่งใสอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อาจจะจ่ายเงินเข้าไปครบแล้ว แต่ว่า กลายเป็นว่าที่ดินตรงนี้ เอ่อ ที่ดินตรงนี้ยังติดจำนองอยู่ หรือว่ายัง ยังขายไม่ได้ หรือว่ามันมีสัญญาอะไรที่มันแบบอย่างเงี้ย ที่มัน มันผิดกฎ ผิดระเบียบ คือถูกหลอกลวง ถูกโกง อะไรแบบเนี้ย เป็นต้น แล้วมันมีปัญหา เราว่ามันมีปัญหาอื่นอีกอะ ดูเหมือนตอนนี้เขา เขาเจอมรสุมชีวิตอยู่เหมือนกัน อ่า เรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนที่เขาให้ใจอาจจะเป็นคนใกล้ตัวก็ได้ หรืออาจจะเป็นแฟนเป็นคนรักของเขาก็ได้ ในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงคุณ อืม ในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงคุณ เขาอาจจะ ไปเลือกอีกคนนึง แล้วปรากฏว่าคนคนนั้น คนคนนั้น หลอกลวง หรือคนคนนั้นไม่เป็นอย่างที่เขาคิด หรือพอไปคบแล้ว กลับกลายเป็นว่ามันไม่ได้มีความสุข อืม อยากหลุดพ้นแต่ก็หลุดไม่ได้ เห็นไหม โดนล่ามโซ่อยู่ คือบางคนอ่ะ เรารู้สึกถึงว่า เออ เขาอาจจะเคยมี ช้อยส์ มีตัวเลือก ซึ่งคุณอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาไม่ได้เลือกคุณ เขาไปเลือกอีกคนหนึ่ง เขาไปเลือกคนอื่น เสร็จปุ๊บไอ้คนที่เขาเลือกอ่ะ ตอนแรกคิดว่าดี ที่เขาไปเลือกเขาก็คิดว่า อืม น่าจะเป็นไปได้ น่าจะเหมาะสมที่สุด หรือว่าดีที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ปรากฏว่าคนคนนั้นน่ะหลอกลวง และไม่จริงใจกับเขา หรือว่าทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจ เจ็บปวด หรือว่าอยู่ด้วยแล้วมันไม่มีความสุข อยู่ด้วยแล้วอึดอัด อยากจะหลุดพ้น อยากจะหนี เนี่ย ถือหน้ากากด้วยนะคะ มีการหลอกลวง มีอะไรที่มัน ไม่เป็นไปอย่างที่คิดอ่ะ พยายามจะหาทางออก พยายามหาทางหลุดพ้น แต่ว่ายังหลุดไม่ได้ ยังหลุดไม่ได้ อ่ะ อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่อง เรื่องสำคัญ เรื่องใหญ่ของเขาในตอนนี้ก็ได้นะคะ อืม เจอ เจอปัญหาเรื่องของการหลอกลวงอะ การทำอะไรลับหลัง แต่ว่าปัญหาของเขาอะมันมีทางออกนะ จริงๆแล้ว มันมีทางออก เพียงแต่ว่า ตอนนี้เวลานี้เขาอาจจะยังทำไม่ได้ มันเหมือนคนที่แบบอะมองเห็นทางออกแหละ รู้ว่าจะต้องทำยังไง ต้องแก้ไขไง แต่ยังทำไม่ได้ เพราะว่าต่อให้เห็นทางออกแล้วไงอะ ก็ยังโดนล่ามโซ่อยู่ คุณต้อง คือเขา เขาต้องหลุดจากโซ่นี้ให้ได้ก่อน หลุดจากพันธนาการให้ได้ก่อน อืม ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะอะสมมุติเขาเป็นผู้ชายอะ อันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะ ถ้าเขาเป็นผู้ชายแล้วเขาไปเลือกผู้หญิงอีกคนนึง ไปเลือกผู้หญิงอีกคนนึง ตอนแรกเขาคิดว่าเออคบกับคนเนี้ยสบายใจ ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะ ตั้งใจจับเขาให้เขาเลี้ยงดูให้เขาดูแล แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ดีอย่างที่เขาคิดนะ แต่ว่าปล่อยท้องเลยอะไรอย่างเงี้ย ปล่อยให้ท้องเพื่อที่เขาจะได้รับผิดชอบ เพื่อที่เขาจะได้ดูแล กลายเป็นว่าเขาไปติดกับดัก ออกมาไม่ได้อีกทีนี้ เพราะว่าอ้าวท้องแล้วทำไงอะท้องก็ต้องรับผิดชอบ ท้องก็ต้องแต่งงาน ต้องดูแลไปอีกยาวไกล มีลูกอีกอ่ะกลายเป็นภาระอีก ทั้งๆที่ตัวเองไม่พร้อม ทั้งๆที่คิดว่าเออจะชิลๆสบายๆ มีความสุขแฮปปี้ ปรากฏว่าไม่ใช่เลย ผิดหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้แค่ยกตัวอย่าง หรืออาจจะไปเจอการหลอกลวงกรณีอื่นก็ได้ อ่ะทีนี้แล้วตอนเนี้ย <laughs> เขาคิดยังไงกับคุณ ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ เขาคิดว่าตอนแรกอะนะ เขาคิดว่าเขาเดินออกมาจากคุณเนี่ย เขา เขาจะมีความสุข เขาคิดว่าทางที่เขาเลือกอะคือดีที่สุดแล้ว คิดมาดีแล้ว ตัดสินใจมาดีแล้ว แต่ แต่มันไม่ใช่ เห็นไหม จริงๆความรู้สึกที่เขามีให้คุณเนี่ย มันก็มากอยู่นะ มันก็มากอยู่นะ แต่เขาเลือกผิด เขาคิดว่า ลองคิดด้วยเหตุด้วยผลด้วยอะไรต่างๆแล้ว คิดว่าอีกทางนึงอ่ะดีกว่า อืม แล้วทิ้งคุณเอาไว้ แล้วก็เดินจากมา พบกับความหม่นหมอง ทั้งๆที่ที่คาดการเอาไว้ที่ต้องการเนี่ยคือความสุข ความสดใส พอถึงตอนนี้อ่ะเขารู้เลยว่า ตอนอยู่กับคุณอ่ะเขาสบายใจกว่าเยอะ เขามีความสุขกว่าเยอะ แล้วคุณคืออะไรที่ สดใส เป็นมิตร ไว้ใจได้ อืม คือความโชคดีในชีวิตของเขา แต่ณตอนนี้เขากำลังเจอกับความโชคร้าย เขารู้สึกยังไงกับคุณคะตอนนี้ เขารู้สึกว่า เสียใจ เศร้า เหงา คิดถึง เขาคิดถึงคุณมาก แต่คิดถึงแล้วทำอะไรได้ไหม คิดถึงได้อย่างเดียว คิดถึงแล้วทำอะไรไม่ได้เนี่ย ได้แต่เฝ้ามองอยู่ห่างๆ อยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆ คิดถึงอยู่ไกลๆ คิดถึงแบบ เอ่อ คิดถึงแล้วทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาก็มองว่ามันก็สมเหตุสมผลแล้วกับสิ่งที่เขาทำ ก็วันนั้นเขาเลือกเลือกที่จะทิ้งคุณ วันนั้นเขาเลือกที่จะไปกับคนอื่น เขาเลือกคนอื่น เขาหันหลังให้คุณ วันนี้เขาได้รับผลกรรม มันก็เหมาะสม มันก็คู่ควร มันก็สมเหตุสมผลกับสิ่งที่เขาทำ ถ้าวันนี้เขาจะต้องเสียใจ ถ้าวันนี้เขาจะต้องเศร้า เขาจะต้องหม่นหมอง ไม่มีความสุข นั่นมันก็คือสิ่งที่เขาเลือก เป็นสิ่งที่เขา ควรจะได้รับ เขาคิดแบบมีเหตุมีผลนะ คนเนี้ยคือเขาก็ไม่ได้แบบว่าตีโพยตีพายหรือว่าโทษ โทษคนนู้น โทษคนนี้ เขาอ่ะค่อนข้างจะเป็นคนมีเหตุมีผล และก็กล้ายอมรับกับสิ่งที่ตัวเองเลือก ยอมรับกับผลลัพธ์ จากการกระทำของตัวเองอะค่ะ อืม แต่เขามีความเศร้านะ มีความคิดถึงคุณ แล้วก็แบบเศร้าๆอ่ะ หมองๆ หม่นๆ อะไรอย่างเงี้ย มีความห่วงใยนะคะแต่เอาจริงๆเนี่ย ตอนนี้เนี่ย <laughs> ห่วงตัวเองก่อนเถอะเนาะ <laughs> อ่ะ แล้วเขาจะทำยังไงกับคุณคะ หืม โอเค เร็วๆนี้อาจจะมีการติดต่อจากเขานะคะ ไพ่ค่อนข้างชัดเลยเร็วๆเนี้ย เร็ว คำว่าเร็วของเราเนี่ย เร็วมากนะ <laughs> บางคนนะ เคยดูดวงให้บอกว่า เออ เดี๋ยวเร็วๆเนี้ย เขาจะติดต่อกลับมาให้อยู่เฉยๆนะ รอเฉยๆนะ แล้ว คืนนั้น ภายในคืนนั้นน่ะ เออ ลูกดวงก็ ส่งข้อความมาบอกว่า เนี่ย เขาติดต่อมาแล้วค่ะ เออ เขากลับมาง้อแล้วค่ะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เนี่ยคำว่าเร็วของเราคือเร็ว คือเราไม่สามารถเจาะจงวันเวลาอะไรแบบนี้ได้ แต่เร็วคือเร็วมาก แล้วเนี่ยไพ่ แปดไม้ แล้วก็ Tower ออกมาเนี่ย คือมันจะเป็นอะไรที่ปุบปับฉับพลันมาก เป็นอะไรที่คุณตกใจ คุณคาดไม่ถึง เร็วกว่าที่คุณคิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือมาจังหวะที่คุณแบบเผลอๆ จังหวะที่คุณไม่ได้นึกถึงเรื่องเขาเลยด้วยซ้ำ คุณอาจจะกำลังดูหนังเพลินๆอยู่อะไรอย่างเงี้ย หรือกำลังกินขนมอร่อยๆอย่างเงี้ย แบบณตอนนั้นหัวสมองไม่ได้นึกเรื่องเขาเลย อยู่ๆเขาก็ติดต่อมาทักเข้ามา เราให้บางคนอ่ะเป็นหลักวันเลย บาง บางคนบางทีคือแบบหนึ่งวันสองวันอะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ แต่ถ้า ถ้าดูจากอันเนี้ย เอาจริงๆไม่เกินหนึ่งเดือนด้วยซ้ำ หนึ่งเดือนนี่นานแล้วนะ นานสุดเลย เขาจะติดต่อมา ติดต่อมาแล้วยังไงต่อ ติดต่อมาแล้วยังไงต่อ เขาจะเล่าความทุกข์ความยาก ความลำบากใจ ความเจ็บปวด ความเครียดอะไรต่างๆให้คุณฟังนะ คุณเป็นเหมือนแบบแสงสว่าง เป็นเหมือนความหวัง เป็นเหมือน เอ่อ อะไรที่ชโลมจิตชโลมใจเขาได้ในขณะที่แบบเขามีแต่ความเครียด มีแต่ความเหนื่อยล้า ความเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณว่าคุยกับใครไม่ได้ หันหน้าไปหาใครไม่ได้ บอกใครก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย คิดว่าคุยกับคุณ น่าจะ ดีที่สุด อืม อย่างน้อยคุณก็คงจะ หวังดีกับเขาหรือใจดีกับเขาอะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ล่ะ มีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันนะ แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบว่า อ่ะ ไอ้ ไอ้เขากลับมา เขา เขาจะกลับมาแน่ ถ้าคุณเปิดโอกาสให้เขานะคะ ถ้าคุณยอมให้เขากลับมา เขากลับมาแน่ มีโอกาสได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ กลับมารักกันใหม่ แต่ว่าในขณะเดียวกันน่ะ มันก็อาจจะเป็นอะไรที่ยังไม่ชัดเจน ยัง คุณอาจจะยังไม่มั่นใจกับคนคนนี้สักเท่าไหร่ ก็อาจจะต้องใช้เวลา เพราะคุณเองก็ยังแบบกังวล ยังกลัวๆอยู่ ตัวเขาเองเนี่ยก็เหมือนกับยังไม่เต็มร้อยอะค่ะ เหมือนแบบ อาจจะมีความรู้สึกผิด มีความรู้สึกกังวล มีความรู้สึกกลัวอะไรอย่างนี้ด้วยเหมือนกันนะ ถึงบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะต้องใช้เวลา แต่มันมีแนวโน้มกลับมาคืนดี แต่แต่ที่แน่ๆอ่ะมันมันมีโอกาสกลับมาคืนดีกันมาก สูงอยู่ สูงมากๆด้วย แต่หลังจากคืนดีกันแล้ว มันจะรักษาความสัมพันธ์ไปได้ยืดยาวแค่ไหนเนี่ย อันเนี้ยยังต้องยังอยู่ในช่วงที่เฝ้าระวังอยู่นะคะ ถ้าช่วงแรกๆนะ ยังต้องประคับประคองกันไปอยู่ เพราะมันมีความกังวลค่อนข้างมาก อ่ะโอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ